สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานี จัดอบรมโครงการเครือข่ายอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชน วันนี้นายเสนีจิตตเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดการอบรมโครงการสร้างเครือข่ายอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ ประจำหมู่บ้านและชุมชน โดยมีอาสาสมัครประจำหมู่บ้านและชุมชนจังหวัดอุดรธานีเข้าร่วมการอบรม ซึ่งการจัดการอบรมนี้ก็เพื่อเป็นการสนองนโยบายของกรมประชาสัมพันธ์ มีรูปแบบแนวทาง วิธีการเน้นให้สามารถปฏิบัติงานได้จริง และได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ ซึ่งการอบรมจะมีการคัดตัวแทนในระดับอำเภอและระดับจังหวัด ส่งเข้าร่วมอบรมในระดับประชาสัมพันธ์เขต และเข้าศึกษาดูงานที่กรุงเทพมหานครต่อไปค่ะ